ขอประทานอภัยนะครับสจไกรสอนสุริยกุลทำเหมืองทุเรียนอยู่นครครับอำเภอขลุงจันทบุรีนี่เองครับ บ้านเดียวกันครับสจไกรสอนสุริยกุลทำเหมืองทุเรียนชาลินทำเหมืองทรายครับพี่น้องครับ เอาครับมาดูครับรุ่นเจี๊ยบเพชรจิวเวทครับ ฝ่ายแดงคือ เทพบุตรคนโก้ฮีโน่ อดุลมวยไทยครับ ฝ่ายน้ำเงินคือไอคิวศักดิ์คำนี้ ครับกรรมการนี่ต้องก้มครับ ต้องก้มไปบอกลูกศิษย์ครับ บอกกันชกเต็มที่ชกสมศักดิ์ศรีครับสั่งแยกแยกสั่งชกชก อยากแทงเขากระจับกัน โดยเจตนา <laughs> เช่นอย่างนี้ครับ ครับ ก็ข่าวประชาสัมพันธ์ครับ13 มกราคมนะศึกสารวัตรอ๊อฟ นะตัวเล็กมวยไทยยิมมาดามโบ13 มกราคมที่ใกล้ๆปั๊มตัดใจจันทบุรีกับเทศบาลพระพลานารายณ์นะมวย 25 คู่สูสีครับรวมยอดไอแอดอัตราศึกนะครับอัดกันมันสะใจแน่นอน3701ครับขอความกรุณาย้ายรถนะครับ นะขวางทางอยู่หน้าเซเว่นนะครับ รถยนต์3701ครับรถทะเบียนไทยครับ กรุณาขอความกรุณาย้ายรถหน่อยครับขอขอบคุณไปอย่างสูงนะครับ ครับแล้วก็วัดอีมังมหากุศลงานประจำปีนะปีนี้ก็ ปีหน้าครับ26 27 28 มกราคมนะครับเรียกมวยวันที่ 6 มกราคมมีมวยด้วยครับวันเสาร์ครับวัดว่าท่านอาจารย์พลดลหลานชายผมเอง มันเพิ่งคลอดออกมาจากเมื่อท้องกันมารดาเมื่อวานทั้งคู่โอ้โหต้องดูครับว่าเพิ่งออกมาจากไข่แท้ๆหมุนกันเป็น ว่าดูกันหมุน ยังกับลงหม้อออกหวยรัฐบาลโอ้ยต้องดู สจบุญเลิศสจอิทธิพลเติมแต้มนามสกุลที่บ้านหมอเยอะเติมแต้มนี่ดูครับยอดไอ้แอดครับหมามิหมาดุลต่อไล่จังหวัดตราด ว่าต้องดูครับโอ้โหฮีโน่ครับฮีโน่มาแล้วครับว่ารถโน่ฮีโน่มาไล่โอ้โห ฮีโน่แล้วก็เปลี่ยนเติมมาเปลี่ยนเติมแล้วก็ไอคิวมาไอคิวจะเปลี่ยนเติมเปลี่ยนได้หรือเปล่าครับฮีโน่โอ้โห รับไอคิวแล้วก็คนกลางเท่ามาเพิ่งออกถอดออกมาจากไข่ทั้งคู่เลยครับโอ้ยโอ้ยจำบ้านเลขที่หรือเปล่ากรรมการ โอ้ท่านผู้ช่วยหาไม่ได้ยินจำชื่อได้หรือเปล่า โดนหมัดเคาะเข้าไปครับว่ากกหูครับจำบ้านเลขที่จะได้หรือเปล่าโอ้โห ว่ายังไงครับมาฮีโน่ฮีโน่ขอกอดหน่อยครับหน้าหนาวลมหนาวพัดมาฮีโน่ขอกอดหน่อยขอกอดหน่อย โอ้ต้องความรู้สึก ผู้ใหญ่พินิจชนาลัยด้วยมาหรือเปล่าไม่รู้โอ้ผู้ใหญ่โจ้สอง ผู้ใหญ่ก็หมู่สองครับ ก็โอ้โหเพชรเสาคมครับ มือขวาของท่านกำนันเพชรสินใจครับ โอ้ยแตกยกเขาขึ้นหรือไม่ขึ้นเราหมุนเป็นวงรอบมาจะเปลี่ยนพนักงานหมุนชุดที่สอง ยังไงครับต้องดูครับโอ้ยมาฮีโร่โกปี้มาโกปี้มันทักสอนมา โอ้โห อ้าวอยู่โดนเตะขวาขาดก็ได้ไอ้ยืดไอ้ขาดก็ได้หมดโล โอ้โห ครับขอเชิญผู้กองครับ ครับโอเคครับ คุณครูมีสปอนเซอร์ไหมครับเชิญครับคุณครู
มีค่ะ คนแรกนะคะ คุณสนานพดุงศิลป์1,000 บาทค่ะ ผู้ช่วยเจ้า 1,000 บาท โจ๊กแตงมังคุดซิ่ง 1,000 บาท ห้างหุ้นส่วนจำกัดอยู่เย็นวิศวการโยธา 1,000 บาท ครูอำนวยบรรจบ 1,000 บาทค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ
ก็มีทยอยบริจาคมาเรื่อยๆครับ ถ้าเป็นผมอ่านนี่คงจะไม่มีใครบริจาคเรื่อยๆนะคุณครูสวยๆอ่านนี่คนบริจาคเรื่อยๆครับ <laughs> ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับ ในงานนี้นักชกที่ดังระดับประเทศคนหนึ่งที่มานั่งอยู่นี้ไม่มีใครรู้แต่ผมเรามาเห็นครับนี่คือไอ้ห้าคอครับขุนเข่าโหดครับปรบมือต้อนรับเก่งกาจเกียรติเกรียงไกรดังๆหน่อยเร็ว
ครับเมื่อกี้นี้กำนันเพชรถามว่าเก่งกาจมาหรือเปล่านะผมบอกว่ายังไม่รู้มาหรือเปล่า <laughs> ขอโทษด้วยนะครับแม่ลูกพี่ผมนะกับมากับแม่ยานางครับแม่ยานางอยู่ในรถแม่มดอยู่ที่บ้านครับเอาร้องไห้ทำไมครับ เมื่อพอนึกถึงเก่งกาจทีเดียวร้องไห้ใหญ่เลย
ร้องไห้แล้ว
โอ้โหท่านผู้กองไม่น่าพูดครับ
ตี ตี
ว่า โอ้โหครับจับเพชรสมบัติแทงแล้วป้ากระสับคนรุ่นพ่อ คุณพ่อก็จากอันตนาประวัติหมุนแบบหมุนเป็นสลักเป็นอย่างรัฐบาล โอ้แยก กรรมการมองหากันจริงทำงานหนักครับ ลูกน้องอาจารย์ประวัติหนองว่างครับลูกน้องอาจารย์ประวัติหนองว่าง มาเพชรมหาเก่งกาจเกียรติเกรียงไกรครับคุณเขาห้าคอครับ โอ้โหยังจะพูดเลยท่านกำลังเพชรลิงไม่ถามนะครับ มาใหญ่แล้วครับโอ้โหยังไงฮีโน่ยางกระแตก ยางคว้างกระจกกระจกแตกยางรั่วหรือเปล่าว่าฮีโน่ของป๋าดุลโอ้โหแยก โอ้ยอวันนายิ้มครับป๋าวันนาว่าไงครับป๋าวันนาถึงจะร้องไห้ มีเลือดพอ โอ้โหตายละ บริจาคเลือดครับบริจาคเลือดกาชาดครับ